ถ้าไฟไม่ลนก้น ก็คง ไม่อยากลุก มาทำอะไร ตลอด ห้าสิบ ปี ที่ทำงานภายใต้เดดไลน์ ภายใต้เงื่อนไข ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ถูกสั่งให้ทำ แม้ไม่อยากทำ หรือบางครั้งก็อยากทำ แต่ต้องทำ เพราะมันคือหน้าที่ คือความรับผิดชอบ ทำมันไปเรื่อยๆ เมื่อถึงวันหนึ่ง มันอ่อนล้า เก็บสะสม รายได้ เก็บสะสมประสบการณ์ ลงทุนกับชีวิตในทุกๆด้าน จนมากพอ แต่มันก็ไม่ได้มากไปกว่าความอยากที่ยังคงมีอยู่ใน ทุกๆวัน ถ้าไม่หยุดความอยาก ชีวิตผมก็คงไม่ได้ยกแก้วกาแฟ ดื่มด่ำกับชีวิต อีกตลอดไป คำถาม จึงทำให้สงสัยว่า ผมจะต้องหาเงิน จะต้องทำงาน ไปอย่างนี้อีกกี่วัน ทั้งๆที่ชีวิต เขาให้แค่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย วันเท่านั้น ผมใช้มันไป เกือบหลายหมื่นวัน เหลือแค่ ห้าพัน กว่าวัน ผมยังจะต้องตามหาความฝัน ตามหาจำนวนเงินจำนวนมาก ตามหาทุกสิ่งทุกอย่างไม่หยุด อีกต่อไป เรื่อยๆอย่างนี้เหรอ หลายๆคำถามผุดขึ้น ตอนลืมตาตื่น หรือแม้กระทั่ง จะหลับตานอน เราควรพอได้ไหม เอาแค่นี้แหละ ความสามารถเรามีแค่นี้ เอาเท่าที่ใช้ เอาเท่าที่คิดว่าจะเบียดเบียนคนอื่น หรือเบียดเบียนตัวเอง ให้น้อยที่สุด ความรู้สึก ในรุ่งเช้าวัน เออ พอก็พอ ไปต่อได้กว่านี้ก็ไม่เอาอีกแล้ว เหนื่อยล้า ไม่อยากพักอยู่เฉยๆ แต่ว่าอยากลองทำกิจกรรมอื่นๆ ที่มัน ท้าทาย หรือตื่นเต้น หรืออยากทำก็ทำ ไม่อยากทำ ก็นอนเฉยๆ ความรู้สึกตอนนี้กำลัง แรงมาก ความรู้สึกที่อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็นอนเฉยๆ เป็นความรู้สึกที่คิดว่า ซื่อสัตย์กับตัวเองที่สุด ก็อยากจะ เริ่มและลองทำตามความรู้สึก ตอนอายุ ห้าสิบ ปีนี่แหละ ผมก็คงไม่อยากได้อะไรไปมากกว่านี้ สิ่งที่อยากได้ที่สุด อันดับแรก ก็คือ สุขภาพ เมื่อเราอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แสดงว่าเราได้สูญเสียมันบางอย่าง เราจึงอยากได้มัน แต่ก่อน เราเคยมีมัน แต่เราไม่เคยอยากได้ เมื่อเราสูญเสียมันไป เราก็อยากได้ ผมอยากได้สุขภาพ ผมอยากอยู่กับลูกชาย ผมอยากอยู่กับลูกสาว ผมยังอยากอยู่กับภรรยา ยังอยากจะมีชีวิตอีก ห้าพัน กว่าวัน ไปใช้ชีวิต ตามความรู้สึก ไม่อยาก กลับไปในรูปแบบที่ ทำตามความรู้สึกคนอื่นที่อยากให้ทำอีกแล้ว แม้มันจะได้เงิน แต่ผมก็คิดว่า ผมหามามากพอ ทำมามากพอ พอที่จะเลี้ยง ลมหายใจของผม ไปในอีก ห้าพัน กว่าวัน ผมเอาแค่นี้แหละ ถ้าไม่พอผมก็คงไม่ได้หยุด ถ้าผมจะไปต่อเรื่อยๆ มันก็ไปได้ เพราะศักยภาพผมมีมากพอที่จะไปต่อได้ แต่ผมเลือกที่จะหยุด ผมเลือก ที่จะอยู่คำว่า พอ